น้องคะมาอัปเดตอาการอีหล่าน้อยน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ พี่น้องหลังจากที่2-3มื้อติดต่อกันนะคะอีหล่ากะมีอาการไข้ขึ้นแล้วก็เจ็บคอนะคะ แล้วแม่ๆแฟนคลับ FC ต่างกับแบบหลายคนนะคะ ที่คอมเมนต์เข้าไปถามไถ่ว่าอีหล่าเป็นจังใดแน่นะคะ แล้วมื้อวานที่ผ่านมาพี่น้องคะอาการล่าสุดของอีหล่าตอนนี้ก็คือดีขึ้นแล้วพี่น้องคะดีขึ้นแล้ว เพราะว่าได้ไปฉีดยานะคะ แล้วก็พ่อจ๋าเพิ่นก็ได้ซื้อยาฉีดจมูกนะพี่น้องสำหรับเวลาเราหายใจบ่ออกนะคะเฮาก็สิมียาสำหรับฉีดจมูกให้เฮาโล่งค่ะ แล้วสำหรับอีหล่าน้อยของเฮานะคะมื้อนี้ค่ะยายสิทธิ์สิเอาคลิปนะคะ ที่มามีตู่นะคะเพิ่นได้อยู่กับหลานแล้วเพิ่นก็ อัปเดตอาการของหลานสาวนะคะ ให้แม่ๆแฟนคลับ FC นะคะ คนที่เป็นห่วงเป็นใยอีหล่าได้ฟังนำค่ะ ได้แม่ๆสิได้หายเป็นห่วงนะคะว่าอาการของอีหล่าตอนนี้มีอาการแบบใดแน่นะคะ พี่น้องมาฟังจากปากของอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ ที่อัปเดตอาการเจ้าของนั่นเองพี่น้องมาฟังกันเลยค่ะ ขออนุญาตไปยังเพจของมามิตู่ด้วยนะคะ แม่ๆสิได้หายเป็นห่วงสิได้รู้ว่าอีหล่าตอนนี้อาการเป็นจังใดนั่นเองค่ะ
น้อยฉีดยาแล้วนะจ้า
พ่อออสเรียกไปฉีดให้ว่าสัน
ให้ว่าสัน วันนี้พ่อจ๋าซื้อหยังมาเนี่ย
พ่อจ๋าซื้อที่ฉีดจมูกเวลาฉีดจมูกมาให้แล้วก็ยาพ่อจ๋าพ่อจ๋าไม่ลืมลูกนะคะ
พ่อจ๋าไม่ลืมแล้วปลื้มใจจมูกโล่งไปลูก
ค่ะ
จมูกโล่งไปบัดนี้
หายใจโล่งเลยค่ะ แต่ว่าเสียงยัง
พ่อจ๋ากับลุงออสนะคะ
พ่อจ๋ากับลุงออสนะคะ
ผู้ใดให้ผู้ใดฉีดยาผู้นี้ผู้ใดให้แน่
เจ๊ตู่กับหล่ะ
<laughs> มันมีกระยานเสียงเพื่อนกันแล้วก็ให้อีหลาน้อยฉีดยาแล้วนะจ้า
พ่อออสเรียกไปฉีดให้ว่าสัน
ให้ว่าสัน
นี่ล่ะพี่น้องนี่คือ อาการล่าสุดของอีหลาก็คือสดชื่นขึ้นแล้วนะคะสีดหวานสีดยาแล้วแม่ๆบ่ต้องเป็นห่วงนะคะบ่ต้องห่วงเด็กน้อยผู้นี้พี่น้องขาอาการเจ็บไข้ได้ป่วยมันเป็นธรรมดาของปุถุชนธรรมดาพี่น้องขาแล้วการที่ว่าอ๊ะอายสกุณาพรไข้หวัด อากาศมันเปลี่ยนแปลงพี่น้องช่วงนี้หลากหลายคนก็ต่างก็มีอาการเป็นหวัดเจ็บคอเสียงหมืบแต่ยายสิทธิ์ก็เสียงหมืบพี่น้อง มีอาการไข้มีอาการเป็นหวัดนะคะ เพราะว่าอากาศหนาวเริ่มเข้ามาลมหนาวเริ่มเข้ามาอากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงนั่นเองค่ะ แล้วสำหรับมื้อนี้นะคะก็ได้ฟังคำเว้าจากปาก ของอีหล่าน้อยเองแล้วว่า ตอนนี้หนูดีขึ้นมากแล้วนะคะ แล้วก็มีแม่ๆ หลายคนค่ะ ที่ส่งกำลังใจนะคะ ที่เห็นว่าอีหล่าน้อยนะคะ หายแล้วนะคะ คอมเมนต์เข้าไปนะคะ บอกว่าลุงอ๊อดกับมีพาหลานไปฉีดยาแล้ว เสียงดีขึ้นมากเลยค่ะ จะได้ฟังเสียงหวานๆ ของหนูแล้ว แล้วแหละ หลานฉีดยาแต่มีเป็นคนร้องไห้ เพื่อนๆ หนูด้วย มามีดีที่สุด สุดยอดจริงๆ รักรักรักค่ะ พูดถึงมามีตู่ไม่ต้องห่วงพี่น้องคะ ฮักหลานน้อย หลานน้อยก็ฮักหยอกกัน โอ้ย พี่น้อง เป็นภาพที่น่ารักค่ะ ยายสิทธิ์เห็นมามีอยู่กับหลาน ยายสิทธิ์มีความสุขมาก คือเพิ่นดูแลดีอีหลี เพิ่นฮักของเพิ่นอีหลีพี่น้องคะ นะคะ แล้วก็มีคอมเมนต์อีก หายไวๆ นะคะ สาวน้อยร้อยล้านคนเก่งของพ่อจ๋าของย่านุ รักรักรัก ว่าซั่นพี่น้อง สิ่งที่กลัวที่สุดคือการโดนฉีดยา และแล้วก็โดนฉีดยาจนได้ สาวน้อยหายเร็วๆ นะคะ ขอให้หายเร็วๆ นะคะ มิตู่และหลานอ๊ะอายนะคะ พี่น้องค่ะ พี่น้องมีแต่คนน่ารัก สำหรับ FC ของน้องบ้านฮักน้องอ๊ะอายแล้ว สำหรับ FC ของอีหล่าน้อยแล้วนะคะ มีแต่คนเป็นตาฮักตาแพง คนใดที่เป็น FC จริงๆ นะคะ คนไหนที่ได้ติดตามจริงๆ จะรู้ว่าความคิดเป็นยังไง มีแต่คนฮักจากใจ มีแต่คนเอ็นดูอีหล่า นั่นก็คือ FC 100% FC ที่เบิ่งเอาความสุข เบิ่งเอาความสนุกสนาน บ่ได้ไปจับผิด บ่ได้ไปแซะไปแนะ เพื่อที่จะหาเรื่องเล็กๆ น้อยๆ มาคอมเมนต์ออกมาให้มันเสียความรู้สึกนะคะ นี่เขาเอิ้นว่า FC ที่ดีพี่น้องคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งท่านนะคะ บอกว่าทุกคนมีแต่คนเอ็นดูเนี่ย เห็นไหม อีหล่าอ๊ะอาย ขอให้หนูหายไวๆ นะคะ และเป็นคนดีของทุกๆ คนนะคะ คนเก่งสู้ๆ ว่าซั่นพี่น้อง เรื่องเลือดนักสู้พี่น้อง พี่น้องเห็นโลด การที่ว่าอ๊ะอายสกุณาภรณ์เป็นคนที่แบบแข็งแกร่ง เลี้ยงแบบเอาทุกรูปแบบพี่น้อง เตะบอล เล่นบอลเล่ เตะบอลอีหยังกะซ่าง ลุยๆ มันจะส่งผลดีแบบนี้แหละพี่น้อง ผลดีจะตามมาคือน้องเป็นคนเข้มแข็ง น้องเป็นคนอดทน บ่ขี้แง บ่แบบ บ่ขี้แงแหละพี่น้อง เป็นคนที่มีความรับผิดชอบในหน้าที่ของตนเอง ไข้ก็ขึ้นเวทีร้องเพลง ถึงแม้ว่าเสียงสิแหบสิแห้งสิเมบมั่ง ก็บ่เป็นหยัง เสียงเมิบๆ ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง เพราะว่าทุกคนที่เป็น FC ทุกคนที่ฮักอีหล่าเข้าใจหมดว่าคนบ่สำบาย เสียงสิไหลสิหมด บางเทื่อมันคอแห้งเนาะพี่น้อง เสียงหายไปกะ เสียงขาดหายไปซื่อๆ นี่ก็มีเด้พี่น้อง ขนาดเว้ายังบ่มีเสียง แต่น้องก็ยังสู้ นี่พี่น้อง การเลี้ยงลูกแบบให้อดทน เลี้ยงลูกแบบไม่ใช่คุณหนูอ่ะ ของพ่อจ๋าเป็นยังไง ส่งผลดีกับการดำรงชีวิตของอีหล่า เพราะว่าการที่เลี้ยงลูกให้เข้มแข็ง เลี้ยงลูกแบบให้สู้ ก็จะมีผลดีแบบนี้พี่น้อง เราไม่ต้องไปโอมาก เราไม่ใช่ว่าเราไม่ดูนะ หัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่น่ะ ความว่าฮักน่ะ ตายแทนได้พี่น้อง เชื่อมั่น จริงๆ ถ้าผู้ใดมีลูกจะเข้าใจคำว่าตายแทนได้ของยายสิทธิ์นะ แล้วการว่าเลี้ยงลูกแบบอ่อนแออะไรดอกก็ไม่นะ ไม่นะอยู่หั่นพี่น้อง โอ้ ไม่ได้ จั่งซั้นจั่งซี้ งอแงอยู่หั่น บ่มีมื้อที่จะซ่อยเหลือตัวเองได้ ต้องเป็นลูกติดพ่อติดแม่อยู่จั่งซั้นตลอด การที่เลี้ยงลูกแล้วแต่เจ้าสิเฮ็ดหยัง แต่เราก็ดูแลอยู่ห่างๆ นะคะ ดูแลอยู่ห่างๆ แบบว่าชอบอะไร กีฬาไหนที่หนูชอบหนูก็ทำ กีฬาไหนที่หนูมักหนูก็เฮ็ด อยากเล่นน้ำ อยากโดดน้ำ อยากเตะบอล อยากหยังเฮ็ดไป แต่ก็อยู่ในความดูแลของผู้หลักผู้ใหญ่ที่ไม่ให้เกินเลยไปมากกว่านั้น นั่นเองพี่น้องคะ สำหรับมื้อนี้นะคะ แม่ๆ จ๋า หายสงสัย หายกังวลได้แล้วว่า อีหล่าน้อยของเฮานะคะ พร้อมลุยไปกับพ่อจ๋า พร้อมลุยแล้วพี่น้องคะ ค่ำคืนนี้นะคะ อีหล่าน้อยสินำเสียงแบบแหบมีเสน่ห์อีกแบบหนึ่ง อีกหนึ่งรูปแบบของน้องอ๊ะอาย สกุณาภรณ์ ขึ้นไปให้พ่อแม่พี่น้องได้ยลโฉมอันสวยงามของอีหล่านะคะ เชื่อมั่นได้เลยว่าเด็กน้อยอัจฉริยะคนนี้ ต้องเอิ้นว่าเด็กน้อยอัจฉริยะใช้ได้ตลอด อัจฉริยะจริงๆ เก่งอีหลี เฮ็ดได้อีหลี สู้อีหลีพี่น้อง มื้อละสองเวทีก็ไปอะ ไม่ว่าจะเป็นรถแห่ กลางเว็นแดดๆ กลางคืนมาก็มีหมอก มีอากาศหนาว นี่แหละสาเหตุที่ทำให้ช่วงนี้หลากหลายคนต่างก็มีอาการเป็นหวัด เสียงแหบนะคะพี่น้อง ค่ะ สำหรับมื้อนี้ยายสิทธิ์มาอัปเดตอาการของน้องอ๊ะอาย สกุณาภรณ์ล่าสุดคือดีขึ้นแล้ว ไปฉีดยาแล้วนะคะ พ่อจ๋าก็ซื้อยาพ่นจมูกมาให้ลูกสาวแล้วนะคะพี่น้องค่ะ สำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ